หลังจากที่ผมปาไปแอ่ววัดพระธาตุทุ่งตูมอำเภอสันป่าตอง ผมถึงฮู้ว่ายังมีแหมวัดหนึ่งที่อยู่บ่ไกลจากวัดพระธาตุทุ่งตูม เป็นวัดลักษณะอย่างเดียวกัน มีวิหารแบบบะเก่าและศาลาบาทเหมือนกัน ที่สร้างโดยครูบาเจ้าศรีวิชัย พระตนบุญของบ้านเฮา วัดนี้ก็คือวัดพระบาทยั้งหวีด อยู่บ้านพระบาทยั้งหวีด หมู่3 ตำบลมะขุนหวาน อำเภอสันป่าตองเชียงใหม่ อยู่ห่างจากวัดพระธาตุทุ่งตูมประมาณกิโลปลาย ผมก็เลยออกเดินทางไปแอ่ววัดพระบาทยั้งหวีด เพื่อจะไปฮื้อหันกับตาว่าวัดนี้ก็งามเหมือนกัน มีวิหาร มีศาลาบาทเก่าเหมือนกัน วัดนี้จะสร้างมาเมื่อใด ผมก็บ่สามารถบอกได้ แต่แน่ๆ วัดพระบาทยั้งหวีด มีครูบาเจ้าศรีวิชัยมาบูรณะ โดยการสร้างวิหารกับศาลาบาท ในวัดจะมีของดีอย่างพ่อง ก็โตยผมมาพอนะครับ วัดนี้มีพระอธิการการจารุวันโนเป็นเจ้าอาวาส วันที่ผมไปแอ่วตุลุงเปิ่นไปงานกิจนิมนต์ผมก็เลยบ่ได้เจอ แต่ก็ได้อ้ายเจริญจันตะมาเป็นใกล้ปาผมไปแอ่วพอของดีของเก่าของวัด ต้องขอบคุณอ้ายเจริญนักๆนะครับ ไหว้สาอ้ายเลินครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้มาปะเจ้าอาวาสไปอยู่เนาะ
ครับเจ้าอาวาสไปงานศพ
ครับอ้ายเลินก็เลยดูแลเลย
ครับเป็นขโยม
ตอนนี้เป็นใหญ่สุดแล้วป่ะ
เป็นขโยมอยู่นี่หรอ
ไปโยมอยู่นี่เนาะ
เป็นขโยมอยู่วัดเนี่ยนอนวัดเนี่ย
ครับอ้ายเลินครับ อันนี้นะวัดวิทย์ย่างนี่เนาะ
วัดพระบาทยั้งหวีด
หมอวัดพระบาทยั้งหวีดเป็นจะได้ถึงตั้งชื่อว่าพระบาทยั้งหวีด
ครับ ยัง คือตำนานมันคือพระพุทธเจ้าเพิ่นมาย้างที่ต้นไม้หวีดต้นไม้หวีดจะอยู่ที่หน้าวัดนี่
ยังอยู่อยู่ก่อ
บ่อยู่ละแต่ลูกเหลนมันยังอยู่
เป็นต้นอะไรอย่าง
เป็นต้นไม้หวีดอะ
ไม่วิด
ไม้หวีด
ไม่วีด
ครับ
อ๋อ
ไม้หวีด
ไม้วีด
เปิ้นมาย้างอยู่หั่น
ครับ
แล้วทีนี้ เปิ้นก็ มานั่ง มัน เขาว่าอย่างอุจจาระ
ครับ
มันจะมีโม่งอุจจาระเป็นอยู่ในวิหาร
อ๋อนั่งไทย
นั่งถ่าย
ครับ
แล้วเปิ้นก็เลยเหยียบอยู่ตรงนั้นในวิหารนี่มันจะมีรอยพระบาทซ้าย
ครับ
แล้วจะมีที่ศาลาเปิ้นเป็นรอยพระบาทขวา
อ๋อ
แล้วทีนี้เปิ้นนั่งภาวนาอยู่นี่มันนั่งเมินแล้วทีนี้เปิ้นบ่ได้กินฉันข้าวฉันน้ำอย่างเนาะ
ครับ
ตามตำนานเปิ้นน่ะแล้ว พญานาคก็เลยผุดขึ้นมา
อืม
จะมีบ่อน้ำบ่อพญานาคอยู่หั่นแล้วก็ใช้น้ำบวยทองคำตักน้ำให้พระพุทธเจ้าฉันเองอะ
ครับ อ๋อ
ตามตำนานเปิ้นนะ
ก็เลยเป็นตำนานของวัดมา
ครับ
จะแต้บ่แต้บ่ฮู้แต่ตำนานวัดมาอีก
ครับ มันก็หลายร้อยปีหลายพันเป็นหลายพันปีเนาะ
ครับก็เลยจื่อใจจื่อว่าวัด
วัดพระบาทยั้งหวีด
พระบาทยั้งหวีดยั้งหวีด
ครับ
ความอู้ถึงว่าปีพ.ศ.ที่แปลงวัดขึ้นมานี่ไอ้เลินพอจะฮู้
โอ้นี่หมอโง่มันก็หลาย
บ่ฮู้เนาะ
คือวัดนี่จริงๆมันก็ ผ่านมาก็หลายพันประมาณพันกว่าปีพันกว่าปีนะ
ครับ
แล้วทีนี้เป็นวัดร้างแล้วครูบาศรีวิชัยเปิ้นเลยมาบูรณะต่อ
ครับอ๋อ
ครูบาศรีวิชัยเปิ้นมาบูรณะต่อเลยครับ
ครับ ที่ศาลาวิหารหลังนี้ก็เป็นของฝีมือของ
ของพระครูบาศรีวิชัย
ครูบาเจ้าศรีวิชัยเนาะวิหารต้นนี้นะ
ครับ ครับ
อันนี้เป็นห้องห้อยหมดเลยเนาะ
ครับ
โอ้แล้วรูปทรงเปิ้นยังบ่เหมือนเปิ้นเนาะ
ก็
ให้เลิน
ถ้ารูปทรงอันนี้ก็บอกงูเหมือนกันนะเพราะ
เออเนาะ มาเต้าตีหันนี่นะ เออเป็นรูปทรงที่แปลกตาไปเลยเนาะ
ครับ
อันนี้เป็นวิหารที่สมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิดมาบูรณะอีเตเนาะมาสร้างไว้
ครับ ครับ
มาเป็นเก้าเป็นกิม
มาเป็นเก้าเป็นผู้มาบูรณะต่อไอ้กะ
ครับและในวัดของพระบาท ยั้งหวีดนี่นะนอกจากจะวิหารเก่าแล้วก็ยังมี
มีศาลา
อันนี้ศาลาบาท
แวดครับศาลาจะมีแวดกำแพงวัดนะ
เดี๋ยวโตยผมมาเนอะ
ครับ
อันนี้เป็นศาลาบาตีรอบกำแพงวัดเลย
ครับ
อีมันก็เหมือนกับวัดทุ่งตูมเนาะ
ครับ
โอ้เขาแล้วนี่ก็เป็นกระเบื้องอย่างเดียวรุ่นเดียวกันเลยเตาที่ผมหันนี่นะ
ครับ
เออเนาะ อาจจะหมู่หันนะจะหันกระเบื้องดุนดินขอรุ่นครูบาเจ้าศรีวิชัยตีเปิ่นมาสร้างไว้อีสมัยนั่นก็248ปลายก็หาหรือว่า249เนี่ยเนาะ
ครับ เพิ่นมาบูรณะต่อนี่นะ
ตีเขา อืม โหนี่เป็นศาลาบาทสมัยครูบาเจ้าศรีวิชัยที่เหลืออยู่เนาะ
ครับ
โอ้แวดวิหารแวดวัดเลย
แว ดวัดเลย
กะ ทั้งหมดกี่เมตรนี่ครับ
โอ้พื้นที่วัดนี่มันมีเป็น10 ไร่พวกนะฮะ
มีเป็น10ไร่วะเนาะ
ครับ
โอ้ อันเดี๋ยวปาผมไปพอในวิหารก่อนละ
ครับ
ผมรู้ว่ามีสองอย่างเนาะ
ครับ
มีวิหารกับ
มีที่ลุงที่ว่าครูบาเจ้าศรีวิชัยเพิ่นสร้างก็มีบ่อพญานาคตามตำนานนะ
อ๋อมีบ่อพญานาคแห่งตีหนึ่ง
ครับ
อืม อืมอันนั้นบ่อพญานาค
ครับแต่อันนั้น นั่นที่ว่าพระพุทธเจ้าเพิ่นมานั่งภาวนาอยู่นี่มายั้งอยู่นี่แล้วก็ทีนี้พญานาคผุดขึ้นมาแล้วก็ใช้น้ำบวยทองคำตับหุ้มพระพุทธเจ้าเลย
ครับ ครับ อ๋อ
ตามตำนานเพิ่นนะ
ครับ และนี่มีผ่านการแปลงบูรณะซ่อมแซมของ
บ่ บ่ครับ
บ่อเลยเนี่ยเดิมๆมีเนาะ
ครับ เดิมๆหมด
ปาผมไปพอวิหาร สีเขียนนี่ก็แม่นเดิมๆหมดเลย
เดิมหมดเลย
เนาะโอ้อันนี้ติดทะเลาะก็เพราะว่ามันเดิมๆมันก่อน
เดิมมันนะ
โอ้มันก็เลยถึงเวลามันเนาะ
ครับถึงมันก็หลายร้อยปีแล้วเนาะ
ครับ อันนี้ในวิหาร
ครับ
วิหารซึ่ง แบบ คือแปลกตาสำหรับผมเนอะ
ครับ
เพราะว่าเอ๊ะมี เป็นจะได้ถึงว่ามีทรงแบบอีก และ ในมาถึงนี่ตั้งหลังเนี่ยเป็นห้องไว้อย่างไรครับ
มันเป็นไอ้ โดมอ่ะ
โดม
คุมรอยพระบาทอยู่
ครับ
พระบาทจะอยู่หลังพระพุทธเจ้า
พระบาทนี่นะ
พระเจ้า ครับรอยพระบาทนะ
อ๋อจะอยู่หลัง
ครับ
คุมไว้พระบาทไว้แล้วตีพระประธานตั้งหน้านี่เหรอครับ
ครับ ครับ เนี่ยหลังพระประธานเนี่ย
หลังพระประธานพระประธานนี่ติดใส่โซ่ใส่เหล็กนี่นะ
ครับ
ชื่อว่าอย่างครับ
ไอ้อย่างมันเป็นพระสิงห์หนึ่ง
พระสิงห์หนึ่ง
ตั้งแต่ ดูตั้งแต่ ครูบาเจ้าศรีวิชัยเปิ้นก็คุมไว้อะกะ
อ๋ออันนี้ตั้งแต่สมัยครูบาแล้วเนาะ
ครับ
สิงห์หนึ่งแต่เนาะสิงห์หนึ่งแต่เนาะ
ครับ
อันนี้เป็นห้องว่าสิงห์หนึ่ง เอาเตียวไปพอรอยพระบาทนะ
นี่เราจะมีน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์อยู่ในนี้
อันนี้น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
นะที่ว่ามงที่อุจจาระพระพุทธเจ้าที่บรรทาย
ครับ
มันจะเป็นลักษณะแบบนี้เป็นพง
อ๋ออันนี้นะครับ
ครับ
อันนี้ในนี่เป็นน้ำ
นี่ เป็นน้ำ
อันนี้เป็นน้ำไปเลย
เป็นน้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็คนที่ว่าโดนมนต์ดำอะไรอย่างนี้เพิ่นก็มาตักเอาเนี่ยแล้วก็
มา
บางทีบางวัดทั่วจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยวัดที่เพิ่นมีประเพณีส่งน้ำอะไรอย่างเพิ่นนี่นะเพิ่นก็จะมาเอาน้ำบ่อนี้ไป
ครับ อ๋อ
เชียงใหม่ลำพูนลำปางศรัทธาอย่างมีแบบกรุงเทพ
ผมเคยยืมไปใส่อันนี้มาเอาน้ำบ่อนี่หมดเลยเนาะ
ครับ
แล้วมันกว้างกว่านี้ครับ
โอ้มันเป็นโพงไผ่ก็บ่ได้ลงไป
โค้งเข้าไปเนาะน้ำเคยแห้งก่อน
มันมีแห้งครับ
บ่มีแห้งเลยเนาะ
ครับเคยแต่ก่อนเคยเป็นเนรนี่เคยเอาไดโวมาสูบแล้วก็ล้างในวิหารนี่นะ
ครับ
สูบแล้วก็เป็นเนรอยู่ด้วยกันหลายโทนนะเนาะหลายโตนะ7-8
ครับ
โตนเรา7 โตนเล่นกันตัวมันวันค่ำอะสูบเลอไปตามหมุนนอกตามในวิหารตามฟุตบาทรอบวิหารนี่นะ
ครับ
เอาจนเลอจนนี่หมดมันก็อยู่ของเก่ามันนะ
โอ้นี่ใส่เจียวแววเลยนะ
ครับ
โอ้แล้วปลาบ่มีเนาะ
ไปมีจะได้
บ่มีเนาะโอ้มันใสขนาดนะ
มี ครับ
โอ้ใส่ไฟฉายนี่สามารถส่องทะลุไปถึงปื้นเลย
ครับ น้ำมันมีบนไหมฮะ
ครับ หน้ามันนะ
ครับ
อันนี้มันแห้งไปผ่องแล้วเนาะ
มันจะมาแห้งมันก็จะอยู่ระดับเนี้ย
ก็อยู่ระดับนี้เนาะ
ครับมันตึกลุ่มมันเป็นโพงมันเป็นโพงอย่างใดของมันก็บ่ฮู้ไผก็บ่เคยลง ไปเนาะ
ครับ
แต่เฮาซองพอมันเป็นดูท่ามันจะเป็นพงเป็นนี่เป็นถ้ำอยู่เข้าไปเนี่ย
ครับเป็นถ้ำเข้าไปเนาะ
ครับ
เหมือนนะครับถ้าเป็นอ่างเก็บน้ำอ่างเก็บน้ำมาเนาะ
ครับ มันน่าจะเป๋นอย่างนั้นน่ะ
แล้วตังอันนี้คือน้ำบ่อ
ครับ น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
น้ำบ่อศักดิ์สิทธิ์
<coughs> คนส่วนใหญ่เปิ้นมา เปิ้นก็จะมาตักเอาไปอาบ ไปกิ๋น ไปอาบไปก่ะ
ครับ
สละสลง
อันนี้ปิดไว้ก่อน
ครับ อันนี้เป๋นรอยพระบาท
อันนี้เป๋นรอยพระบาท
รอยพระบาทซ้าย
ตางซ้ายมือ
ครับ
อ๋อ สมมติขอส่องตังเพผมครับ อ๋อ นี่รอยพระบาท อันนี้ก็สมัยครูบาก็เป๋นอย่างนี้เลยครับ
ครับ นี่แหละครูบาเปิ้นมา ครูบาเจ้าเปิ้นมาสร้าง เปิ้นก็เลย มันก็เป๋นอย่างเงี้ยเนาะ
ครับ โอ้ อันนี้ฝีมือครูบาเลยกั๋นเนาะ ครับ เป๋นแก้วเป๋นกิมตังนี้ ตังนี้เลย
ครับ
อ๋อ แล้วเปิ้นมาสร้างวิหารครอบไว้เลย
ครับ เปิ้นก็เลยมาสร้างวิหารครอบไว้เนี่ย
ก็ว่าเนี่ย ผมนึกว่า เออ วิหารตังนี้มันยังมาแปลกดีเนาะ อันนี้ซุ้มนี่ก็สมัยครูบาแล้วก็
ครับ แม่นหมด ซุ้ม
แม่นหมดเลย
ครับ แม่นหมด
จ๋นเถิงเพดานปู๊นนะ
ครับ
ก็แม่น
ทั้งหลังอะ ทั้งหลัง
ทั้งหลังเลยเลยเนาะ
ครับ
โอ้ อันนี้ก็ความเป๋นมาของจื้อว่าวัดพระบาทยั้งหวีด
ครับ อ๋อ ยั้งก็คือหยุดนั่นนะ
หยุดนี่เนาะ บ้านเฮา
ครับ บ้านเฮามันภาษากำเมืองว่ายั้งไงเนาะ
ครับ
เปิ้นไปยั้งตี้นี่อะครับ เปิ้นมาก็เลยว่ายั้ง ก็คือหยุด เปิ้นมาหยุดพักอยู่นี่อะ
ครับ แล้วปกติในทุกปี๋จะมีงานเทศกาล
ประเพณีของเปิ้นจะมีทุกปี๋
ทุกปี๋ช่วงไหนครับ
เดือน 8 เป็งอะ
เดือน 8 เป็ง ตรงกับเดือนหยัง
ก็เดือน วันวิสาขบูชา
ครับ อ๋อ วันวิสา ทุกวันวิสา
ทุกวันวิสา
จัดใหญ่เลย
จัดใหญ่ แต่ 2-3 ปี๋มานี่บ่ได้จัดใหญ่ เพราะว่าเถิงบ่จัดใหญ่ก็ศรัทธาเปิ้นก็ตึงมานักเต๋มวัดเนี่ย
ครับ
โฮงทงโฮงทานเนี่ยเปิ้นฮู้ว่าประเพณีประจ๋ำปี๋ เปิ้นก็เอาโฮงทานเนี่ยมาจ้วยตวยอะ
อ๋อ เปิ้นมาจ้วยตวย
คนตี้เปิ้นเกยฮู้เนาะ
ครับ
เปิ้นก็ตึงมาของเปิ้น
เป๋นวัดตี้ครูบาเปิ้นมาแป๋งหื้อดีขนาดเลย
นี่ปี๋ตี้ผ่านมานี่ ท่านอาจ๋ารย์เปิ้นก็ว่าเฮาบ่จัด นี่เพราะมันกับโควิดนะกะ
ครับ
นั่นน่ะ ก็คือฮู้ใผฮู้มันนะกะ
อ๋อ
ก็เปิ้นก็ฮู้กั๋นนะ เพราะว่าประเพณีวัดประจ๋ำปี๋เปิ้นตึงมีอยู่แล้ว ครับ เปิ้นก็มากั๋นก็เต๋มวัดนะ
ครับ
ศรัทธาตังนอกตังป้างเปิ้นก็มาจ้วย เอาโฮงทงโฮงทานหยังมาจ้วยตวยกั๋น มันต๋ามหน้าวัดนี่มันเต๋มหมดโฮงทานนี่นะ
เนาะ ถ้าวัดใหญ่เลยเนาะ
ครับ ถ้าเปิ้นประชาสัมพันธ์ โอ้ ถ้าแต่กู้เตื้อนี่เปิ้นจะมีซอ มีลิเกอย่างเนี้ย ต๋ามหน้าวัดนี่เต๋มหมด อันนี้ขนาดบอกฟงบอกไฟอย่างมาเต๋มหน้าวัดนี่หมดนะ
ครับ
มาคนเดียวใผบ่ฮู้สักคนนะ
อ๋อ
หมู่ตี้ว่าบอกฟงบอกไฟอย่างนั้นนะ
อันนี้ก็เป๋นฮ่องฮอยของครูบาหมดเลย
ครับ
โอ้ อันนี้ผมเกยได้ยินแต่ว่าบ่ได้เข้ามาสักเตื้อ วันนี้เป๋นโอกาสดีของผมแต๊ๆ เลย
ครับ
ฮักษาไว้เนอะครับของบ่าเก่าของบ่าเดิมนี่นะ
ครับ พอคือพอไม้คือไม้แป๋นี่ไม้เป็นต้นเลยนะ
น่าก็ ผมเห็นรูปวาดนั่นน่ะ
<laughs>
ไอ้เลินปาผมไปผ่อกำบ่
ครับ
ตี้หั้นน่ะ ฮูปวาดตี้หั้นน่ะ ผม อันนั้นจะต้องเป๋นฮูปวาดสมัยเมื่อครูบาอยู่แล้วเนาะ
ครับ แม่นหมดอะ
เพราะสังเกตว่า <coughs> ตางเข้าของ ตี้ตางเข้าวัดแล้วก็จะเป๋นศาลาบาตรตี้ตั้งตี้วัดทุ่งตูมก็จะมีเขียนนี้ไว้เหมือนกั๋น
ครับ
และนี่คือศาลาหยังครับ
อันนี้เป๋นกุฏิ
กุฏิ
อาจ๋ารย์เปิ้นนอนหั้น
ต๋อนนี้เปิ้นก็นอนเนี่ยเนาะ
ครับ
นี่ อันนี้เป๋นปูนนะกะนี่ รุ่นนี้เป๋นปูนเนาะ
น่าจะแม่นนะเนาะ อันนี้ผมบ่ค่อย
รุ่นนี้เป๋นปูนนั่นเลย แล้วก็มันมีภาพวาดนั่นเนี่ย ศาลาบาตร นี่ นี่สมัย
ข้างนอกนี่มันก็เป๋นจั่ว จั่วนี่มันก็เป๋นรูปอะหยัง ครับ โอ้โหเนาะ บอกให้ฮู้เรื่อง
ครับ จั่วนี่นะ
ครับ
เออ นี่นะ เป๋นหม้อบูรณกตะ
ครับ
อันนี้เป๋นลายดอกหม้อบูรณกตะ แต่ของเดิม
ครับ
ที่สำคัญคือสัญลักษณ์ของวัดตี้ครูบาเจ้าเปิ้นได้มาคือ
คือเสือ รูปเสือ
ตี้อื่นจะเป๋นสิงห์ แต่ถ้าเป๋นสัญลักษณ์ของครูบาคือเสือเนาะ
เสือเป๋นตั๋วเปิ้งเปิ้น
เออ ตั๋วเปิ้งเปิ้น
ตั๋วเปิ้งของครูบา
แถวๆ นี้คือบริเวณของวัดหมดเลยครับ
แม่นหมดเลย ป่าลำยงลำไยนั่นแม่นหมดอะ
ปู๊นก็แม่น ปู๊นก็แม่น
ครับ เป๋นติดบ้านปู๊นน่ะ
โอ้โห กว้างขนาดเนาะ
ครับ อันนี้จะลองเปิ้นมาเจ้าปลูกลำไย
ครับ
จะลองคนศรัทธาตี้บ้านปกติเท่านั้น
ครับ ตังหลังนี่ก็เป๋นต้ง
ครับ นั่นจะมีต้นโพธิ์นั่นสมัยครูบาศรีวิชัยเปิ้นเอามา ลุกอินเดียมา ต้นตี้พระพุทธเจ้าเกิดนะ
ครับ ต้นปู๊นนะ
ครับ ตี้จะมีนี่ล้อมรอบมันอยู่ใน
โอ้ ครูบาเจ้าเปิ้นนี่มา
มันจะเป๋นเลนของต้นตี้เป๋นเลนเป๋นโลนอย่างของ อ๋อ ตี้ว่าต้นพระพุทธเจ้าตี้เปิ้นห้อยเกิดนะนะ
มันต้องเหมือนขนาดนั้นแหละเนาะ
แล้วเปิ้นเอามาปลูกหั้น
ครับ
ก็ลุกอินเดียมากั๋นนะ
อ๋อ เนาะ ม่วนขนาดบรรยากาศ มีแต่ต้นมะขาม ครับ ปาลองไปผ่อวัดอะ อันนี้มีเสือ
ครับ
เสือตั๋วนี้ตั๋วยาวดีเนาะ สมัยครูบา มันเป๋นก๋านสร้างถวายตานเนาะ
ครับ
เนี่ยคือบรรยากาศวัด
อาจารย์ขึ้นมา
อ๋ออาจารย์ที่นี่เป็นห้องพระอาจารย์นะ
ครับ เจ้าเปิ้นก็เป็นคนที่เนี่ยเกิดเนี่ย
อ๋อ
บวชเนี่ย
เนี่ยผมชอบใจขนาดเนี่ย เนี่ย ที่มีศาลาบาตรศาลามุงกระเบื้องพอแล้วมันรุ่นเดียวกับดินขอที่วัดทุ่งตุ้ม
ครับ
รุ่นเดียวกันเลย แล้วตอนนี้มันก็มี เหมือนเขาว่า
กำแพง
กำแพงแล้วก็มีช่องลม
ข้างในเปิ้นใช้ เปิ้นคือทางในมันที่เปิ้นก่อนี่มันใช้ดินกี่นะ
อ๋อตอนไหนนี่นะ
ครับที่เปิ้นก่อนี่เป็นดินกี่หมดเนาะ
ครับ
แต่เปิ้นจะเอาปูนเขาหลอก
ที่นี่มันหายากแล้วเนาะ
ครับ
เพราะในสัมปะตองก็มีสองวัดอะไรกันเนาะ
ครับ มีสองวัด
มีสองวัดมีวัดทุ่งตุ้ม
ครับวัดนี้
กับวัดนี่เนาะที่เหลืออยู่เนาะ
ครับ
โอ้รักษาไว้เนอะ
ครับ
ผมยังโตยหอยมาเพราะผมฮู้ว่ามันมีศาลาบาทนี่แหละ
ครับ
ที่แรกผมก็บอกฮู้ว่า วัดยั้งหวีดเนี่ยมีศาลาบาท มาถึงวัดทุ่งตูมถึงฮู้
ครับ
อ๋อว่ามีศาลาบาทเหมือนกันเนี่ยเนาะ
มีศาลาบ้านครับดูมันก่อหนาขนาด
หนาขนาดเนาะ
ครับ
นะ โอ้
ดินกี่ไม่เสี่ยงกี่ล้านก้อนหัวแวดวัด
นั่นน่ะเนาะ แล้วพี่น้องศรัทธาที่เพิ่นช่วยกันแปลงเนาะ
ครับส่วนใหญ่มันคือศรัทธาที่นี่จะมีบ่นักมีประมาณสัก20 กว่าหลังคานะ
ปกตินะ
ถึงวันนี้นะ
ถึงวันนี้นะ
ครับศรัทธาที่ของวัดนี่แท้ๆนะ
ครับ
ประมาณมีประมาณ20 ปลายนะ
อันแสดงว่าที่มาแปลงเมื่อก่อนนี่ก็คือศรัทธาที่อื่น
คือศรัทธาทางนอก
อ๋อ
ศรัทธาทางนอกมันมาช่วยกันนะครับ
ครับ
ก็ศรัทธาที่นี่จะมีหมดนัก
แล้วเปิ้นมาแปลงเมินก็ใช้เวลาแปลงเมินก่อนสมัยครูบา
เท่าที่หูนี่โอ้โหเมินเหมือนกันเนอะ เพราะว่ามันก็หลายเดือนอยู่เนาะ
ครับ
ก็จะเป็นปีอยู่
ครูบามานั่งนัก
ครับเพิ่งมานั่งนะ
มานั่งมาปักกดปัก
ครับ
อยู่นี่เลย
ครับ
จนกว่าจะแล้วเสร็จนี่
จนกว่าจะแล้วเสร็จเสร็จปุ๊บเพิ่งกลับไปสร้างที่ทุ่งตูมต่อ
อ๋อ
ตามรอยของเพิ่นนะ
ครับ
เพิ่นจะได้เพิ่นลูกจากตังลีบุญมาหรอก
ครับ
ครูบาเจ้านะ
เพิ่นข้ามน้ำปิงมาเลย
ครับ
ไม่กันเนาะ
ครับพอดีเพิ่นก่อนข้ามน้ำปิงกะพอดีเพิ่นก็มานั่งนะเพิ่นก็ นิมิตเห็นอย่าง ของวัดนี้กะเพิ่นก็เลยมาสร้างมาบูรณะต่อเนี่ยครับ
ครับ ลาตะกี้วิหารศาลาบาทฝีมือ ของครูบาแล้วมีแหมอย่างแหม
มีศาลา
ป่ะ นี่ศาลาอย่าง
ศาลานั่นก็ที่จริงแต่ก่อนมันบ่ได้ตุ้มอย่างนี้นะมันเดี๋ยวที่เป็นต้องก่อตุ้มมันเพราะว่ากับนกนะ
ครับ โอ้เมื่อก่อนบ่ใจซุ่มอย่างนี้เนาะ
ครับ มันก็เป็นโล่งๆนะ
ครับ
มีกำแพงขึ้นมาประมาณสักเมตรเท่าๆที่ว่าไอ้นะ
ครับ
หน้าต่างนั่นนะ
ครับ
ที่พื้นหน้าต่าง
อ๋อเต้าๆก็นี่เลย
ครับ
อันนี้เป็นศาลามันต้องเปิดก็ได้เป็นอย่างครับ พอตั้งนอกนี่ แต่เดิมอันนี้ก็มีการเสริมเข้าไปเนาะ
ครับนี่เสริมทีหลังเสริมมาบ่กี่ปีนี่เหมือนกัน
ครับ แต่เมื่อก่อนมันก็โล่งกันเนาะ
ครับ
เนี่ยผมชอบใจขนาดนะครับอาเลิน ตรงศาลาบาทเสริมมาอยู่ที่วัดเลยนะ
ครับ
แล้วเวลากินสลากนี่เหรอ
ก็แต่ก่อนเมื่อมันบ่มีอย่างมาหกนี้มันก็คนมันก็ถึงมานักนะ
คนก็มาอยู่เต็มเนี่ยเนาะ
ครับ ครับอยู่ตามแวดตามศาลาเนี่ยแล้วศาลานี่มันก็มาสร้างมาลูน
อ๋อนี่นะ
นี่สร้างมากี่ปีนั่นเนี่ย
ครับนี่ศาลามาแปลงที่หลังเนาะ
มาเป็นที่หลังมากี่ปีบ่เกินสัก20 ปีนะครับ
โอ้อันนี้ของดีอ่ะของดีที่เหลืออยู่อ่ะ
ครับ
ที่บ่มีไหนแล้วอ่ะ
ครับ
เนาะ
มันจะมีอยู่ตรงนี้ที่ครูบาเจ้าเพิ่นสร้าง
ครับ
แล้วก็พระบาทขวาจะอยู่ในศาลาเนี่ย
อ๋อพระบาทขวา
ครับ
บ่เปิดก็ได้เป็นอย่างครับ แต่ว่าอันนั้นพระบาทซ้ายอยู่ตรงนั้นนี่เนาะ
ครับอยู่ในวิหาร
อ๋อ แล้วอันนี้ต้นนี่สมัยครูบาก่อ
บอกครับอันนี้ ก็บ่ฮู้เหมือนกันนะเขามาอยู่นี่มันก็ตั้งแต่สมัยเขาเป็นละอ่อนแล้วเนี่ยมันก็ถึงมีเนี่ยน่ะ
ครับอันนี้บนห้องต้นอย่างครับ
ต้นดอกไอ้ ดอกแก้วอ่ะ
ดอกแก้วเนาะ
ครับ
อ๋อนี่เป็นต้นดอกแก้วแสดงว่าต้นมะเกาแล้วครับนี่
ต้นเก่าอ่ะ
ต้น
เป็นถ้าจะเป็น100 กว่าปีไปแล้วกันฮะ
โอ้ต้นใหญ่ขนาดนี้ถือว่า ต้นแบบ ต้นเก่ากึกเลยนะเนี่ย
ครับ
ต้นโบราณนี่แหละ
ก็เขามาอยู่นี่ตั้งแต่อายุเขา12อ่ะ
ครับ
มาเป็นเณรเป็นขยมอยู่นี่นะ
อะไรนะมาเป็นโยมตอนนี้นะเข้าโยมตอนนี้นะ
<laughs> ครับ เป็นขยมอยู่นี่แล้วก็มาบวชอยู่เนี่ย
ครับ ตันอยู่ละ
ครับก็มันก็ถึงต้นมุ้ยนะต้นดอกเนี่ย
ครับ โอ้บรรยากาศวัดอี หมดหรือยัง
ก็
หมดหรือยัง
มีแล้วถ้าเยอะครับ
มีแต่อีเต้าหานี่เนาะที่ไอเลนบอกผมเนี่ยเนาะ
ครับ ครับ
โอ้
แล้วก็มีถ้าจะไปดูก็ในพระบาทขวาอยู่ในศาลาได้ครับ
ครับ ไปดูอีกหน่อยป่ะครับ
เดี๋ยวไปเปิดตรงเพง่ายตรงนี้มันประตูนี่เปิดยาก
ครับเอาที่เข้าง่ายๆครับ ไอเลนนี่เหมือนอาจารย์ คนหนึ่งที่พอไกลๆนะ ผมกันฟังเอ๊ะเป็นจะอู้เมืองอู้ไทยอ่ะเป็นว่าอู้เมือง <laughs> เป็นอาจารย์เนี่ยอย่างที่เป็นโอ้เก่งอาจารย์เนี่ยเหมือนครับ พอสุดภาษาไทย อ๋อ
นี่จะเป็น
อันนี้รอยพระบาทขวา
รอยพระบาทขวา
นกมันนักเนาะ
ครับ
เข้าไปได้ก็ครับนี่
ได้ครับ
อ๋อนี่รอยพระบาทเบื้องขวาจะอยู่ตรงเพศ
อยู่ตรงเพ
ครับ อ๋อ
อยู่ตรงโซนมันจะพุ่นหัวตอนหัวไม่ติ่นอยู่ตรงนั้น
ครับ อันนี้ก็เพิ่งมาแปลงนี่อันนี้ก็เจนครูบาเหมือนกันที่แปลงไว้
ครับแม่นหมดเลย
ครับ โอ้ดีดีดีเนาะเพิ่นรักษาฮีตฮอยของครูบาไว้ บ่ละบ่ทิ้งบ่ขว้าง เนาะ
ครับ
ของดีอะเนาะ
ครับ
นั่นคือ หน้าต่าง
แต่ก่อนนี่ไม้มันอยู่เสี่ยงสกิต้นหมดเนาะ
หมดเนาะ เอาละครับได้หันพระบาทเบื้องขวา
ครับ
นี่ครับอันนี้เป็นศาลาบาทแห่งรอบหนึ่ง
นี่ด้าน
กว้าง
หลังวัด
ด้านตั้งด้านหลังเนาะ
ครับ
มันกว้างดีขนาดฝีมือเชิงศาลาตีเดียวกับวัดทุ่งตูมเพราะบะไก่กันนะเนาะ
ครับ ครับ
จากนี้โลกหันมาดูถึงกิโลปลายแต่
กิโลปลาย
เนาะ
กิโลปลาย
มันเป็นศาลาบาทอันนั้นก็เป็น เปิดห้องไว้กระเบื้องเก่าที่เอาไว้ซ่อมแซมเนาะ
ครับ <coughs> ว่าไว้ซ่อมแซมอยู่อย่างเงี้ยครับ
โอ้มันนึกถึงย้อนอดีตสมัยเมื่อก่อนคนเฒ่ามานั่งเต็มนี่เนาะ
ครับ
เวลามีก๋วยสลาก
มีการมีงานนี่นะ
มีงานนี่นะให้จะม่วนขนาดเนาะ
ครับ ครับ
แล้วปีนี้สลากมีก่อน
ศาลาก็น่าจะมีอยู่ก็ว่าอย่างไรผมโอ้โหนะเพราะเป็นยังทางคณะสงฆ์ก็ยังไม่ได้ประชุมกันต่อ
น้องยังได้ประชุมด้วยเนาะ
อ่า
โอ้ เออเนาะนะ อันนั้นก็เป็นของบักเก่า
ครับ
ฮะเดี๋ยวเถอะอันนี้ของบักเก่าสักอย่างไหนม้วนดิ้งกี้บักเล็กบักเล่น เอา
<laughs>
ดินกี กำแพงเนี่ยกันนี่
ครับ
โอ้
ที่ว่าสร้างกำแพง
โหเจ้าโม ดินยาวยาวกว้างนี่ประมาณสัก
นี่ดินกีนี่มันน่าจะใช้มือแปลงนะเนาะใช้แบบใช้ปีมแปลงคนเดียวนะ
โอ้นี่เนาะ ครับ โอ้กว้างขนาดนั้นเจ้ามูนะ พอขนาดที่ข้อผมนี่ ดูอันนี้ประมาณเกือบ10 นิ้วกันนะ
นี่นะ
อู้กว้างขนาดดู ดินกีที่เปิ้นเอาแปลง เป็นทุ่งมดเนี่ยเนาะ
ครับ
แล้วนี่ไปขุดได้ไหนมาเนี่ยครับ
เป็นเอามันก็อยู่เนี่ยนะ
อ๋ออยู่เนี่ยกะแสดงเป็นเหลือไปเนาะ
ครับ ก็มันมาจ้างมันเหลือแล้วมาจ้างที่เก็บไว้ทางใดอะมาจ้างเอาไปทางใดมาขว้างทางใดก็มาจ้างเอาขว้าง
อ๋อ รวมถึงกระเบื้องตัวนี้
ครับ
อ๋อ ของดีของมาเก่าได้ในหันคู่ค่ะใครบ่เคยหันบดิงกีสมัยครูบาเนี่ยมาพอเนี่ยเฮ้ยทอมอะไรกูเล่น บ่ใจน้อยๆเลยเนาะ
<laughs> เออ มันให้แปลงฟิล์มแปลงคนเดียวเพิ่นเผาคนเดียวเพิ่นนะคนนครเนาะช่วยกันแปลงกันนะ
เนาะ สมัยนี้ไปมีจะอี้ว่ะอันนี้มีเปิ้นฮ้องว่ามีกับดินกีเป็นขายทั่วไปเนาะ นี่อันนี้ลวดลายทางข้างวิหาร
ด้านใต้
ด้านใต้ จาวหมู่จาวจุมก็สามารถมาแอ่วผ่อวัดพระบาทยั้งหวีดกั๋นได้นะครับ อยู่ตี้บ้านพระบาทยั้งหวีด ตำบลมะขุนหวาน อำเภอสันป่าตอง เจียงใหม่นี่บ่ดาย มาบ่ถูกก็ตั้งแผนตี้ GPS บนแผนตี้กูเกิล พิมพ์กำว่าพระบาทยั้งหวีด ก็จะสามารถเถิงวัดได้ง่ายๆ เลย บ่ดีลืมนะครับ จ้วยกั๋นแชร์ กดถูกใจ๋ กดติดต๋ามสองปันพาเที่ยว ตึงเฟซบุ๊กและยูทูบตวยเน่อ สามารถผ่อได้ตึงสองตาง เอาต๋ามสะดวกว่า เพราะช่องสองปันพาเที่ยวในยูทูบต๋อนนี้ ผมก็สามารถกู้คืนมาได้ละ หลังจากตี้โดนแฮ็กจากคนตี้บ่หวังดี หายไปเกือบเดือน ขอบคุณตี้เข้ามากอยผ่อ ไหว้สาเจ้าปี้นายน้องกั๋นทุกคนนะครับ